いざ進め、宝船よ。ああ、僕という朝日が舞い上がる。明けましておめでとう。
สวัสดีทุกคนครับอะไรจาก Code Creation ครับผม ก็วันนี้อยู่กันแปลกตานิดนึงเนอะมาอยู่กันในห้องออฟฟิศนะครับผม เพราะว่าเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับตัวของ TM Opera O ชุดปีใหม่นะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในตู้แบนเนอร์ในเซิร์ฟเวอร์ Global เนอะ ก็หลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าเป็นตัวละครที่ เป็นตัวสืบทอดที่ดีมากๆนะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยจะดีจนถึงขั้นที่ว่าเราควรจะเสียเพชรตอนนี้เลยไหม อันนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับผม ก็เรามาดูกันที่ stat พื้นฐานของตัวของน้อง opera กันก่อนดีกว่าเนอะหลังจากนี้ขอใช้คำว่า opera นะครับผมจะได้ง่ายๆ <laughs> โอเค ตัวของ opera จะถนัดในส่วนของสนามหญ้านะครับผมระยะกลางถึงไกลนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีความถนัดด้านไมล์เป็น E นะครับผม แผนการวิ่งจะเป็น pace แล้วก็ rate นะครับผมก็คือสายนำกับสายแทรกนั่นเอง ตัวของ opera เนี่ยสามารถแข่ง ได้ทั้งสนามกลางและไกลนะครับผมซึ่งก็จะมีข้อดีนั่นก็คือทำให้แข่ง G1 ได้เยอะมากๆนะครับผม การแข่งในสนาม G1 ได้เยอะๆ มีข้อดีต่อการเป็นตัวสืบยังไงนะครับผมก็คือจะทำให้ตัวของ opera เนี่ยเก็บค่าโบนัสความสัมพันธ์ได้ง่ายมากๆนะครับผมก็คือสามารถแข่งได้สัก 10 หรือ 20 สนามแข่งได้เลยนะครับผมถ้าชนะได้หมดเนอะ แล้วก็โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยตัวของ opera ก็ยังเป็นม้าที่มีค่าความสัมพันธ์กับม้าตัวอื่นเนี่ยสูงอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับผม ทำให้เป็นหนึ่งในตัวสืบที่ดีมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะทั้ง จากค่าความสัมพันธ์พื้นฐานเองอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งว่าได้รับเพิ่มจากโบนัสความสัมพันธ์ที่ชนะงานแข่ง G1 นะครับผม นอกจากนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราตั้งใจจะใช้เป็นรุ่นปู่ย่าตายายเนอะเราอาจจะลองปรับตัวของ ความถนัดจากไมล์จาก E ให้กลายเป็น A ได้นะครับผมซึ่งพอปรับแล้วเนี่ยก็จะยิ่งทำให้งานแข่ง G1 ที่สามารถแข่งได้เนี่ยมีเยอะเพิ่มขึ้นยิ่งไปอีกนะครับผม ทำให้ค่าความสัมพันธ์เนี่ยก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะฮะถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ทำหน้าที่ในฐานะม้าสืบทอดได้ดีมากๆเลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูด้าน skill กันนิดนึงเนอะเราแน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะใช้ skill ulti ในการสืบทอดเป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะแวะพูดเพิ่มเติมอีกสัก skill นึงนั่นก็คือ Headliner นะครับผมซึ่งก็เป็นหนึ่งใน skill สำหรับเพิ่มความเร็วในช่วง late ใน สำหรับการวิ่งแผงหน้าเนี่ยได้ดีมากๆ skill หนึ่งเนอะแต่ว่า skill นี้จะใช้ได้เฉพาะในสนามไกลเท่านั้นแล้วก็ ใช้ได้ในช่วง late race อันดับตั้งแต่ 1-5 เป็นต้นไปเนอะซึ่งตอนสืบทอดไปเนี่ยจะเป็น skill ขาวที่ชื่อว่า Feature Act นะครับผม ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน skill ใช้ปิดเกมช่วง late ที่ดีมากๆอันนึงเลยที่ผมจะแนะนำเนอะ ว่าถ้าเกิดว่าลองปั้น ในสายแบบว่าระยะไกลเนี่ยลองเอา skill นี้ติดตัวไปตอนสืบทอดดูนะครับผมก็น่าจะช่วยได้เยอะเลย โอเคครับผม ทีนี้เราก็มาถึง ไฮไลท์ของคลิปนี้กันแล้วนะครับผมนั่นก็คือ ulti ของน้อง opera ปีใหม่นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันจากความสามารถพื้นฐานของตัว ulti เองก่อนเนอะ Bacaro of Blessing นะครับผมก็จะเป็น ulti ที่ช่วยเพิ่มความเร็วในช่วง 400 เมตรสุดท้ายนะครับผมให้กับสาวม้าของเรา ตัวคูณก็จะประมาณ 0.25 นะครับผม ทีนี้ ulti ตัวนี้เนี่ยจะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าในระหว่างการแข่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวสาวม้าของเราเนี่ยใช้ skill เกิน 7 skill หรือมากกว่านะครับผม จะทำให้ ulti ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มความเร็วขึ้นเป็นอย่างมากแทนนะครับผม ก็คือตัวคูณจะเปลี่ยนจาก 0.25 กลายเป็น 0.45 แทนนะครับผม ซึ่ง skill นี้เนี่ยจะติดเฉพาะในช่วงอันดับ 1-4 นะครับผม ก็ด้วยตัว skill เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ดีมากๆอยู่แล้วเนอะ แต่ทีนี้เนี่ยในระดับการสืบทอดเนี่ยก็จะลดความเร็วลงมาเนอะเหลือแค่ 0.15 กับ 0.25 ตามลำดับนะครับผม จะสังเกตว่าจริงๆก็เป็น ulti ที่ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับ late game เนอะแทบจะเอาไปใช้ปิดเกมได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะแต่ทีนี้ความพิเศษของ skill นี้เนี่ย ก็คือการที่มันสามารถใช้ร่วมกันกับ ulti ของ สาวม้าตัวอื่นได้เพิ่มอีกและจะมี combo ที่ perfect มากๆสำหรับ skill นี้เนอะซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาเล่าในจุดเด่นของ skill นี้กันนะครับผม ทีนี้เรามาคุยถึงจุดเด่นกันก่อนดีกว่าเนอะว่า ulti ของ opera เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับผม ข้อดีข้อแรกเลยเนี่ยคือมันเป็น ulti ที่สามารถใช้ได้ดีในทุกๆแผนการวิ่งเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งแผนหนีแผนนำแผนแทรกแผนไล่เนอะทั้ง4แผนเนี่ยสามารถใช้ได้ดีในทุกๆแผนเลยนะครับผมในระยะ400ขอแค่อยู่ในระยะ400เมตรแล้วก็อยู่ในช่วงอันดับ 1-4 เท่านั้นเองนะครับผมก็คือแผงหน้าเนอะก็ ใกล้จบ race แล้วเนอะใกล้จบสนามแข่งแล้ว <laughs> ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ติดอยู่ในอันดับนี้ก็น่าจะลำบากแล้วนะฮะ <laughs> นอกจากนี้เนี่ยตัว ulti นี้ยังเป็นหนึ่งในสูตรสำคัญเนอะที่จะใช้ใน combo ulti ที่เรียกว่า combo 432 นะครับผม ซึ่งสูตร 432 เนี่ยมันมาจาก ระยะของ skill ulti 3 skill ในระยะ 400 เมตรสุดท้ายนะครับผม 300 เมตรสุดท้าย แล้วก็ 200 เมตรสุดท้าย ในช่วงสุดท้ายของสนามเนอะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัว ulti ของ opera เองของคุณฟูจิคิซกิแล้วก็โอคุริแคปนะครับผมร่าง original เนอะ ซึ่งพอ3อันนี้เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยในช่วงระยะสุดท้ายเนี่ยจะทำให้ความเร็วของม้าเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับผมจากทั้ง3 skill เนอะซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งสายนำสายไล่แล้วก็สายแทรกเลยนะครับผม ผมทิ้งสายหนีเอาไว้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปพูดต่อในเรื่องข้อเสียนะครับ ทีนี้เนี่ย ในสูตรนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงเนอะเพราะว่าเราจะต้องรอให้ ulti ของคุณฟูจิคิซกิเนี่ยเปลี่ยนเป็น ตัวของ 300 เมตรสุดท้ายก่อน เพราะว่าในตอนนี้ในเซิร์ฟ global เนี่ยยังไม่เปลี่ยนเนอะยังเป็นเงื่อนไขเดิมอยู่ ulti original เนอะเดี๋ยวจะมีการ rework แก้ใหม่ กลายเป็น 300 เมตรสุดท้ายนะครับผม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแหละ เราถึงจะได้ใช้ combo นี้กันนะครับผม โอเค ทีนี้เราพูดถึงข้อดีกันไปหมดแล้ว ทีนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้าง จริงๆ ulti อันนี้ก็มีข้อเสียอยู่นะครับผม ซึ่งก็เป็นข้อเสียที่ใหญ่มาก <laughs> พอสมควรเนอะก็คือตัว ulti เนี่ยจะใช้ได้เต็มที่ประสิทธิภาพเนี่ยก็เมื่อสนามเนี่ยมันมีระยะอยู่ที่ 1,800 เมตรขึ้นเท่านั้นนะครับผม ถ้าเกิดว่าสั้นกว่านั้นเนี่ยระยะมันจะน้อยเกินไปจนตัว speed เนี่ยมันขึ้นไปไม่ถึงจุดสูงสุดเนอะเพราะว่าตัว ulti ของ opera รวมไปถึง ulti อื่นๆ ของตัวละครอื่นๆเนี่ยที่เอามาใช้ใน 432 เนี่ยมันเป็นตัวที่เพิ่ม target speed หมดเลยไม่ได้เพิ่ม current เนอะเพราะงั้นมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นแทนจะไม่ได้เพิ่มขึ้นในทันทีนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าระยะมันสั้นเกินไปเนี่ย <laughs> มันจะไต่ขึ้นไปไม่ถึงเนอะก็เลยจะกลายว่าเราจะใช้ ulti ตัวนี้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเอง ส่วนถ้าเกิดใครสงสัยเนอะว่า current speed กับ target speed มันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกมาอธิบายเรื่องนี้อีกทีนึงนะครับผม ทีนี้ข้อเสียอันต่อมาก็คือมันจะต้องมีทั้งหมด7 skill ก่อนเนอะก่อน 400 เมตร ถึงจะได้เต็มประสิทธิภาพ 0.25 เนอะเวลาเราไปทำสืบ ไม่งั้นมันก็จะเบามากๆนะครับผมแค่ 0.15 เท่านั้นเอง แล้วก็ข้อเสียอันดับถัดมานะครับผมก็คือถ้าเกิดเราใช้สูตร 432 เนี่ยเราจะต้องอยู่ในช่วง 1-4 เนอะเพราะงั้นม้าเราเนี่ยจะต้องมี stat ที่ค่อนข้างแน่นประมาณนึงรวมไปถึง skill เสริมอื่นๆ ที่จะเอามาช่วยในช่วงเริ่มต้นของ late race เนอะเพื่อที่ว่าเราจะได้ position 1-4 ในช่วง 400 สุดท้ายนั่นเองนะครับผม แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยนะครับผมซึ่งเป็นข้อใหญ่มากๆสำหรับใครที่เล่นสายหนีเนอะอาจจะต้องชั่งน้ำหนักนิดนึงว่าควรจะกดดีไหมถ้าเกิดเราเล่นสายหนีเป็นหลักเนอะก็คือสูตร 432 เนี่ยสายหนีใช้ได้ไม่เต็มที่นะครับผมจะใช้ได้แค่ 4 กับ 3 เท่านั้นเอง เพราะว่าอะไรเพราะว่า ulti ของโอกุรินั้นใช้ได้เฉพาะอันดับ 2-5 เท่านั้นนะครับผมอันดับที่ 1 ที่เป็นสายหนีอยู่แล้วเนี่ยใช้ไม่ได้เนอะเพราะงั้นอันที่ 2 เนี่ยตัว 200 เมตร ulti Triumphant Pulse เนี่ยมันจะเอาไว้ใช้ปาดโดยเฉพาะเวลาที่เราเหลือแบบอยู่อันดับ 2 แล้วเป็น 200 เมตรสุดท้ายเนอะก็อันนี้ต้องระวังนิดนึงเนอะสำหรับใครที่ตั้งใจจะลองเล่นสายนี้เป็นหลักนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็มาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วที่ผมจะพูดนะก็คือ ตัวละครตัวเนี้ยสรุปแล้วสมควรจะเปิดไหมนะครับผม ผมขอแยกออกมาเป็น 2 สายหลักๆแล้วกัน 2-3 สายหลักๆเนอะก็คืออันดับแรกเนี่ย พูดถึงสายเติมก่อน สายเติมเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่รอไหวนะครับผมก็สามารถรอตัวแพ็คเลือกในช่วงครบรอบเนี่ยเพื่อที่จะเลือกตัวของ opera มาใช้ได้เลยนะเพราะว่าในช่วงนี้เราจะยังไม่ได้ใช้ opera ในการ เป็นม้าสืบทอดเนอะหรือแม้กระทั่งม้าแข่งก็ตามด้วยเพราะว่าในช่วง SCM เราจะเจอสนามสั้นกับสนามไมดินเนอะซึ่งก็ติดๆกัน2 CM เลยก็คือ CM ที่กำลังจะถึงนี้ Capricorn เนอะกับ Aquarius ซึ่งเป็นสนามไมล์แล้วก็เป็นสนามดินด้วยเนอะก็เลยทำให้เรายังจะไม่ได้ใช้ ulti ของฟูจิเนอะเพราะอย่างที่ผมบอกระยะมันจะไม่ได้เนอะ 1,800 มันน้อยกว่า 1,800 หมดเลยนะครับผม อันดับต่อมาถ้าเกิดเป็นสายฟรีเนอะ ถ้าเกิดคุณเป็นสายฟรีแล้วก็ รู้สึกว่าไม่ได้ขยันเล่นขนาดนั้นรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องมีตัวละครทำสืบด้วยตัวเองนะครับผมก็อาจจะใช้การยืม5ครั้งอาจจะประหยัดกว่านะครับผมเพื่อที่จะไปกดหาการ์ด support หรือว่าตัวอวยที่เราอยากได้เนอะอันนี้ต้องลองชั่งน้ำหนักดูนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ส่วนของสายฟรีนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่า ตัว opera เนี่ยเป็นม้าสืบทอดที่ใช้ได้นานมากถึงขนาดที่เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังใช้กันอยู่เนอะเพราะงั้นมันจะคุ้มค่ามากๆในระยะยาวถ้าหากเรามีติดตัวไว้นะครับผมอันนี้เป็นเหมือนกับ เป็น reminder แล้วกันเริ่มต้นก่อนเนอะว่าโอเคมันคุ้มค่ามากๆนะแต่ อาจจะต้องชั่งน้ำหนักดูว่าจะกดตอนนี้เลยด้วยเพชรหรือว่าจะเป็นสายฟรีรอยืมเอา ไปก่อนนะครับผมแล้วรอหลุด rate มาเนอะ ก็ผมคงทิ้งไว้ได้เท่านี้เนอะเพราะว่าสถานการณ์แต่ละ ID ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ก็คลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับผมไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมอาจจะเป็นคลิป mechanic หรือว่าอาจจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ TM เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนครับผม